ค่าประมาณจำนวนเต็ม 10 หาได้อย่างไร มันคืออะไรค่าประมาณ งง สงสัย อยากทำได้ ไปดูที่คลิปนี้ของคณิตง่ายๆสไตล์ครูมุกกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ มาพบกับครูมุกในช่อง YouTube คณิตง่ายๆ สไตล์ครูมุก ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วที่จะทำแบบฝึกหัดแบบง่ายๆสไตล์ครูมุกนะคะ เราก็ไปทำแบบฝึกหัดกันเลย
แบบฝึกหัดที่ 1.6 นะคะ ข้อที่ 1 ให้เติมตัวเลขแสดงจำนวนนะคะสำหรับแบบฝึกหัดที่ 1.6 นี้จะเป็นเรื่องของค่าประมาณเป็นจำนวนเต็ม 10 นะคะ ค่าประมาณเป็นจำนวนเต็ม 10 ของ จำนวนนะคะว่า ได้เท่าไหร่เนาะ ก่อนอื่นนะคะเรามารู้จักกับจำนวนเต็ม 10 กันก่อนนะคะสำหรับจำนวนเต็ม 10 ของเรานั้น มีอะไรบ้าง จำนวนเต็ม 10 ของเรานะคะจะเริ่มจาก 0 10 นะคะ แล้วก็ไปที่ 1 10 2 10 3 10 4 10 5 10 6 10 7 10 8 10 9 10 แล้วก็ 10 10 นะคะ 10 10 จากนั้นค่ะทีนี้ เรามาดูที่ข้อที่ 1 กันเลย จำนวนนี้คือ 68 นะคะ เราก็มาดูว่า 68 นั้นอยู่ระหว่างอะไรกับอะไร 68 คือจำนวนที่มากกว่า 60 แต่น้อยกว่าอะไรคะ 70 นะคะ น้อยกว่า 70 มากกว่า 60 แต่น้อยกว่า 70 โอเคค่ะ ทีนี้ เราก็จะได้แล้วว่า 68 จะอยู่ตรงนี้ 61 62 63 64 65 66 67 68 69 68 จะอยู่ตรงนี้ค่ะ 68 เนาะ ดังนั้นเราก็จะได้แล้วว่า 68 นี้อยู่ระหว่าง 60 กับ 70 ค่ะ ค่าประมาณเป็นจำนวนเต็ม 10 ของ 68 คืออะไร ให้เราดูที่ว่า 68 นี้อยู่ใกล้กับอะไรมากกว่ากันระหว่าง 60 และ 70 ปรากฏว่า 68 นั้นอยู่ใกล้กับ 70 มากกว่า ดังนั้นจึงสรุปตอบได้เลยว่าค่าประมาณเป็นจำนวนเต็ม 10 ของ 68 ก็คือ 70 ค่ะ ต่อไปข้อที่ 2 นะคะ ข้อที่ 2 ปื๊ด เหมือนเดิมค่ะ ข้อที่2ก็จะอยู่ที่ 0 0 10 1 10 2 10 3 10 4 10 5 10 6 10 7 10 8 10 9 10 และ 10 10 ค่ะ แต่เด็กๆดูนะคะว่า อ้าว ข้อที่2ครูมุกขาทำไมมันถึงหลักร้อยเลยล่ะ คือ 302 หลักร้อยที่เพิ่มมานี้นะคะ ให้เราตัดออกไปซะ แต่ถามว่าเวลาตอบเราไม่ตอบได้ไหม ไม่ได้ ตัดออกแต่เราต้องเขียนอยู่บนเส้นจำนวนนี้นะคะ 390 ใช่ไหม ตรงนี้ก็จะเป็น 400 ค่ะ เราก็จะมาดูค่ะ นี่เราจะมาดูที่ 302 302 มันอยู่ระหว่างกี่สิบกับกี่สิบนะคะ กี่สิบกับกี่สิบ มันอยู่ระหว่าง 300 ก็คือ 0 10 แล้วก็ 310 ก็คือ 1 10 นั่นเองนะคะ 300 301 302 302 ตรงนี้ 302 303 304 305 306 307 308 309 แล้วก็ 310 นะคะ เพราะฉะนั้นเราจึงได้แล้วว่า 302 นี่อยู่ระหว่าง 300 กับ 310 เพราะฉะนั้นตัวที่เราจะตอบมี 2 จำนวนคือ 300 และ 310 นะคะ แล้วเราก็พิจารณาดูว่า 302 นั้นอยู่ใกล้กับ 300 หรือ 310 คำตอบของเราก็คืออยู่ใกล้กับ 300 ดังนั้นจึงสรุปคำตอบได้ว่า ค่าประมาณเป็นจำนวนเต็ม 10 ของ 302 ก็คือ 300 ค่ะ 445 445 ค่ะ เราก็ 00 ก็คือ 400 นะคะ 400 ตัวนี้เอาไปใส่ 400 แล้วก็ 410 420 430 440 450 460 470 480 490 500 445 ค่ะ มันอยู่ระหว่างเท่าไหร่กับเท่าไหร่ 445 อยู่ระหว่าง 440 ค่ะ มากกว่า 440 แต่น้อยกว่า 450 แล้ว 445 อยู่ตรงไหน 440 แล้วก็ 441 442 443 444 445 อยู่ตรงนี้ค่ะ 446 447 448 449 450 โอเคค่ะ ดังนั้นเราจึงสามารถเขียนได้ว่า 445 นั้นอยู่ระหว่าง 440 กับ 450 นะคะ แล้วคำตอบของเราล่ะคืออะไร 445 นั้นสังเกตว่าอยู่ตรงกลางค่ะ ไม่ได้อยู่ใกล้ 440 แล้วก็ไม่ได้อยู่ใกล้ 450 แต่อยู่ตรงกลางระหว่าง 440 กับ 450 ดังนั้นนะคะ มันมีกฎอยู่ว่าถ้าจำนวนใดที่อยู่ตรงกลางนะคะ ระหว่างจำนวนเต็ม 10 2 จำนวนนะคะ ให้เราตอบจำนวนเต็ม 10 ที่มากกว่า ดังนั้นข้อนี้จึงตอบได้ว่าค่าประมาณเป็นจำนวนเต็ม 10 ของ 445 คือ 450 ค่ะ โอเค ต่อไปข้อที่ 4 เหมือนเดิมนะคะ 996 เป็น 900 910 920 930 940 950 960 970 980 990 ก็ 1,000 996 นะคะ อยู่ระหว่างจำนวนใด 996 นะคะ คือจำนวนที่มากกว่า 990 แต่น้อยกว่า 1,000 แล้ว 996 อยู่ตรงไหน 991 992 993 994 995 996 997 998 999 996 อยู่ตรงนี้ค่ะ เราก็สามารถเขียนได้แล้วว่า 996 อยู่ระหว่าง 990 กับ 1,000 แล้ว 996 อยู่ใกล้อะไรมากกว่า นับเลย 1 2 1 2 3 4 5 1 2 3 อยู่ใกล้กับ 1,000 มากกว่าค่ะ โอเค ทีนี้เรามาดูค่ะว่าหลักการง่ายๆ ถ้าเราไม่อยากเขียนเส้นจำนวน เราจะดูอะไร อันนี้เขาบอกว่าเป็นค่าประมาณจำนวนเต็ม 10 ใช่ไหมคะ ค่าประมาณจำนวนเต็ม 10 ให้เราดูที่หลักหน่วยค่ะ ถ้าหลักหน่วย เป็นเลข 0 1 2 3 4 นะคะ คำตอบของเราที่ได้นะคะ จะได้ เป็นจะได้ตัวเลขในหลัก10นี้จะเป็นตัวเลขเดิมนะคะ จะเป็นตัวเลขเดิม ถ้าหลักหน่วยเป็น 5 6 7 8 9 นะคะ ตัวเลขในหลัก10นี้จะเพิ่มขึ้น 1 นะคะ เป็นยังไงเด็กๆน่าจะยังสงสัยอยู่นะคะ ยกตัวอย่างเช่น 68 68 นะคะ อันนี้คือตัวเลขในหลัก10คือเลข6 เก็บไว้ก่อน เรามาพิจารณาหลักหน่วยค่ะ คือเลข8 เลข8เข้ากลุ่มที่1หรือกลุ่มที่2 เข้ากลุ่มที่2นะคะ นั่นคือถ้าเป็น 5 6 7 8 9 ตัวเลขในหลัก10จะเพิ่มขึ้น ดังนั้นค่าประมาณ เป็นจำนวนเต็ม10ของ 68 ก็คือ 70 ค่ะ แล้วถ้าเป็น 91 ล่ะ เราก็ดูที่เลข1ค่ะ 0 1 2 3 4 เป็นเลข1ใช่ไหมคะ ดังนั้นเลข9เท่าเดิม จะได้ว่าค่าประมาณเป็นจำนวนเต็ม10ของ 91 ก็คือ 90 ค่ะ แล้วถ้าเป็น 302 ล่ะคะ 302 คือเลขในหลัก10 คือเลข0ค่ะ พิจารณาที่เลข2 เลข2อยู่ในกลุ่มที่1 แสดงว่าเลข0ก็จะเท่าเดิมค่ะ เท่าเดิมนะคะ คือ 0 0 แต่เลขที่อยู่ข้างหน้าที่เป็นหลักร้อย เราต้องเอามาด้วยถึงแม้เราจะไม่พิจารณาก็ตามนะคะ ต่อไป 445 445 ตัวเลขในหลัก10 คือเลข 4 พิจารณาเลข 5 ค่ะ อยู่ในกลุ่มที่2 คือตัวเลขที่อยู่ในหลัก10 จะต้องเพิ่มขึ้น 1 ก็เลยกลายเป็น 50 ตัวเลขในหลักร้อยเอามาเขียนเลยนะคะ ได้เป็น 450 แล้วก็ 996 ค่ะ เลข 9 นะคะ เลข 9 คือเลขในหลัก10 เลขหลักหน่วยคือเลข 6 ค่ะ เลข 6 จะทำให้เลข 9 นั้นเพิ่มขึ้น 1 เลข 9 เพิ่มขึ้น 1 จะกลายเป็น 10 ค่ะ พอ 9 กลายเป็น 10 ก็ต้องทดไปที่หลักร้อย 9 ในหลักร้อยก็กลายเป็น 10 อีกนะคะ ดังนั้นจึงเท่ากับ 1,000 ค่ะ นี่ก็คือการจำเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่ให้พวกเรามาจำกัน ต่อไปค่ะ ข้อที่ 2 อย่างที่ครูมุกบอกไปนะคะว่า 439 เราก็พิจารณาที่หาค่าประมาณจำนวนเต็ม 10 แล้วก็ดูหลัก 10 คือเลข 3 แล้วก็พิจารณาที่เลข 9 นะคะ เพราะฉะนั้นเลข 9 นะคะ จะทำให้เลข 3 เป็นไงคะ เพิ่มขึ้นกลายเป็นเลข 4 แล้วหลักหน่วยจะกลายเป็น 0 นะคะ หลักร้อยเอามาเขียนเหมือนเดิม ครูมุกขออนุญาตใช้สัญลักษณ์นี้ค่ะ แล้วเรียกว่าประมาณนะคะ มันไม่ได้ตรงเหมือนเท่ากับนะคะ แต่มันยึกยักยึกยัก เราเรียกว่าสัญลักษณ์ค่าประมาณ ต่อไป 85 ค่ะ 5 จะทำให้ 8 เป็นไงคะ 5 จะทำให้ 8 เพิ่มขึ้นนะคะ 5 จะทำให้ 8 เพิ่มขึ้น ดังนั้น 85 ก็มีค่าประมาณเท่ากับ ค่าประมาณเป็น 90 นะคะ โอเค 7 ค่ะ 7 จะทำให้ 9 เป็นไงเอ่ย เพิ่มขึ้นนะคะ กลายเป็น 10 10 ก็จะทดไปที่ 4 นะคะ 4 ก็จะเท่ากับ 5 กลายเป็น 500 นะคะ จากนั้นดูเลข 6 ค่ะ เลข 6 จะทำให้เลข 0 กลายเป็นยังไงคะ เลข 0 ก็จะเพิ่มขึ้น 1 นะคะ หลักหน่วยกลายเป็น 0 หลักร้อยเอามาเขียนเลย เลข 4 จะทำให้เลข 3 เป็นไงคะ เท่าเดิมหรือเพิ่มขึ้น เท่าเดิมนะคะ เลข 3 เท่าเดิม หลักหน่วยกลายเป็น 0 หลักร้อยเอามาเขียนเลย ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะคะ ฝั่งนี้ก็เหมือนกัน เลข 6 จะทำให้เลข 2 เป็นยังไงเอ่ย เพิ่มขึ้นนะคะ กลายเป็น 430 ไม่งงนะ ครูมุกเขียนแบบนี้ไม่งงนะคะ ถ้าเด็กๆงงเดี๋ยวคอมเมนต์ถามมาในช่องความคิดเห็นได้เลยนะคะ ครูมุกพร้อมที่จะตอบคำถามเด็กๆตลอดค่ะ เลข 5 จะทำให้ 9 เพิ่มขึ้นนะคะ ดังนั้น 9 ก็กลายเป็น 10 โอเค 1 ทำให้ 2 เท่าเดิมนะคะ กลายเป็น 420 แล้วก็ 2 ทำให้ 9 เพิ่มขึ้นนะคะ กลายเป็น 100 ฮะ โอ้ ขออภัย ขออภัย นี่ 2 จะทำให้ 9 เท่าเดิมนะคะ ดังนั้นจึงได้เป็น 90 โอเค แล้วก็มาถึงตรงนี้ 503 นะคะ 3 ก็จะทำให้ 1 เท่าเดิมนะคะ กลายเป็น 500 โอเคค่ะ เราได้ค่าประมาณเป็นจำนวนเต็ม 10 ของแต่ละจำนวนออกมาแล้ว ต่อไปเราจะโยงนะคะ เราจะโยงเส้น เราจะโยงเส้น โยงเส้นจำนวนทุกจำนวนกับค่าประมาณจำนวนเต็ม 10 นะคะ สิ่งที่โจทย์บอก จากนั้นค่ะ ก็โยงเลย 90 90 500 430 ตัวนี้ไม่มีคู่ไม่ต้องโยง ไม่มีคู่ไม่ต้องโยงนะคะ 430 โยงมา 100 ไม่มีไม่ต้องโยง 420 ไม่มีไม่ต้องโยง 90 500 โอเคค่ะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ ดูอันต่อไปกัน อันนี้บอกว่าจำนวนนับที่มีค่าประมาณเป็น 170 เช่นอะไรบ้างให้บอกมา 3 จำนวนนะคะ 170 ค่าประมาณเป็นจำนวน 170 เราจะสังเกตว่า 170 ครูมุกเขียนให้มันอยู่ตรงกลางนะคะ มันจะมีจำนวนที่มากกว่า 170 แล้วก็น้อยกว่า 170 ที่เราสามารถที่จะประมาณแล้วได้เท่ากับ 170 นะคะ เอาจำนวนที่น้อยกว่า 170 ก่อน น้อยกว่า 170 ก็จะเป็น 160 นะคะ 160 อะไร เลขอะไรบ้างที่จะทำให้ 6 เพิ่มขึ้นกลายเป็น 7 มันก็คือ 169 นะคะ 169 ได้ 168 ได้ 167 ได้ 166 ได้ แล้วก็ 165 ได้นะคะ โอเคค่ะ ต่อไป 170 171 ได้ 172 ได้ 173 ได้ และ 174 ได้ ส่วน 175 นั้นไม่ได้ เพราะ 5 จะทำให้ 7 เพิ่มขึ้นกลายเป็น 180 ไม่ใช่ 170 นะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้ไม่ได้ ลบไป โอเคค่ะ ได้มาแล้วนะคะ นี่คือจำนวนที่มีค่าประมาณเป็น 170 เพราะฉะนั้นเราจะตอบอะไรก็ได้นะคะ ใน 1 2 3 4 7 8 9 ใน 9 จำนวนนี้นะคะ เราจะตอบอะไรก็ได้ ครูมุกอาจจะตอบ 165 169 174 ก็ได้นะคะ จำนวนนับที่อยู่กึ่งกลางระหว่าง 209 กับ 221 คือจำนวนใด จำนวนที่อยู่กึ่งกลาง 209 กับ 221 เราก็นับไปค่ะ 209 ใช่ไหม แล้วก็ 210 210 เขียนดีกว่าเนาะ 210 211 212 213 214 215 216 217 218 219 220 221 200 221 โอเคค่ะ ขออภัยด้วยนะคะ ครูมุกลืมใส่ 209 เสร็จแล้วเรามาตัดกันนะคะ เรามาตัดเพื่อที่จะหาจำนวนที่อยู่กึ่งกลาง คู่ที่ 1 คู่ที่ 2 คู่ที่ 3 คู่ที่ 4 คู่ที่ 5 คู่ที่ 6 ได้จำนวนที่อยู่กึ่งกลางมาแล้วนะคะ จำนวนที่อยู่กึ่งกลางระหว่าง 209 กับ 221 ก็คือ 215 นั่นเอง 215 ได้มาแล้วนะคะ เขียนลงไป 215 นะคะ มีค่าประมาณเป็นจำนวนเต็ม 10 คืออะไร 5 ตัวนี้นะคะ จะทำให้ 1 เท่าเดิมหรือเพิ่มขึ้น จะทำให้ 1 เพิ่มขึ้นค่ะ กลายเป็น 2 นะคะ 2 ที่อยู่ข้างหน้าเอามา ได้แล้วค่าประมาณเป็นจำนวนเต็ม 10 ของ 215 คือ 220 ต่อไปค่ะ ข้อ 3 กำหนดให้ 540 แล้วก็มีตัวเลขอีก 1 ตัวข้างหลัง เป็นจำนวน 3 หลัก เลขโดดที่เติมในช่องว่างและทำให้จำนวนเหล่านั้นมีค่าประมาณเป็น 540 ได้แก่ อะไร 540 นะคะ 540 เราจะประมาณให้เป็น 540 ได้ จำนวนที่อยู่ข้างหน้า จำนวนที่ อยู่ในหลักหน่วยนี้ จะต้องเป็นจำนวนที่ อยู่ในกลุ่มที่เท่าไหร่เนาะ ที่เราบอกกันไว้ตอนนั้น จะต้องเป็น 0 1 2 3 และ 4 ค่ะ ดังนั้น จำนวนที่เติมในนั้นนะคะ แล้วก็ได้ค่าประมาณเป็น 540 ก็จะได้แก่ 541 542 543 544โอเคค่ะ ต่อไปข้อที่ 4 กำหนดให้ช่องว่างช่องว่างและ 6 เป็นจำนวน 3 หลัก เลขโดด 2 ตัวที่เติมในช่องว่างช่องว่างและทำให้จำนวนนั้นมีค่าประมาณเป็นจำนวนเต็ม 10 ได้ 800 คืออะไร ได้ 800เราก็มาดูกัน เรา 800 ไว้ตรงกลางนะคะ จำนวนเต็ม 10 จะได้ 800 ใช่ไหม ดังนั้นนะคะ ตัวนี้จะต้องเป็น ถ้าเอาจำนวนที่น้อยกว่านะคะ ก็จะเป็น 790 เลขตัวที่อยู่ข้างหลังเลข 9 ตัวนี้จะต้องทำให้ 9 ตัวนี้เพิ่มขึ้นนะคะ เพราะว่า 9 เพิ่มขึ้นเป็น 10 10 ก็จะไปทดใส่ 7 7 กลายเป็น 8 ค่ะ ดังนั้นเลขที่จะทำให้เพิ่มขึ้นจะเริ่มต้นจาก 5 ค่ะ 795 796 797 798 และ 799 ได้มาแล้ว 795 796 797 798 799 แล้วตัวนี้ล่ะ 8 นี่ล่ะค่ะ 8 ตัวนี้ก็จะกลายเป็น 801 802 803 และ 804 นะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่า 1 ทำให้ 0 เท่าเดิมค่ะ กลายเป็น 800 2 ทำให้ 0 เท่าเดิม 3 ทำให้ 0 เท่าเดิม 4 ทำให้ 0 เท่าเดิม 5 ได้ไหม ไม่ได้ เพราะว่า 5 จะทำให้ 0 เพิ่มขึ้นเป็น 1 กลายเป็น 810 ไม่ได้นะคะ ดังนั้นตัวนี้ก็เลยเป็น 801 802 803 และ 804 ค่ะ โอเค ไปต่อกันที่ข้อ 5 ข้อ 5 บอกว่า จุดๆๆเป็นจำนวนนับที่น้อยที่สุด และจุดๆเป็นจำนวนนับที่มากที่สุดที่มีค่าประมาณ 360 เหมือนเดิมค่ะ 360 ตัวไหนที่มีค่าประมาณเป็น 360 ก็ถอยหลังมา 359 358 357 356 และ 355 361 362 363 และ 364 ค่ะ จำนวนที่เป็นจำนวนที่น้อยที่สุดที่มีค่าประมาณเป็น 360 ก็คือตัวนี้ 355 เป็นจำนวนนับที่มากที่สุดที่มีค่าประมาณเป็น 360 ก็คือ 364 นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ได้และคำตอบ 355 เป็นจำนวนนับที่น้อยที่สุด และ 364 เป็นจำนวนนับที่มากที่สุดนะคะ ที่มีค่าประมาณเป็น 360 ข้อที่ 4 ค่ะ เติมข้อความและค่าประมาณเป็นจำนวนเต็ม 10 โจทย์บอกว่า ประเทศไทยมีทางหลวงแผ่นดินสายหลัก 4 สายที่เชื่อมการจราจรระหว่างภูมิภาคต่างๆ ดังนี้ ถนนพหลโยธินจากกรุงเทพถึงอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายระยะทาง 995 กิโลเมตร ถนนมิตรภาพจากจังหวัดสระบุรีถึงจังหวัดหนองคายระยะทาง 509 กิโลเมตร ถนนสุขุมวิทจากกรุงเทพถึงจังหวัดตราด 488 กิโลเมตร ถนนเพชรเกษมจากกรุงเทพถึงอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลา 1,274 กิโลเมตร ขั้นตอนแรกเราต้องหาค่าประมาณ ของจำนวนที่เขากำหนดให้มา ให้อยู่ในรูปของค่าประมาณจำนวนเต็ม 10 ก่อนนะคะ เราถึงจะตอบคำถาม 995 ค่ะ 5 ตัวนี้จะทำให้ 9 เท่าเดิมหรือเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้น 9 กลายเป็น 10 ทดใส่ 9 อีกข้างหน้ากลายเป็น 1,000 กิโลเมตร 509 ค่ะ 9 ตัวนี้ทำให้ 0 ตัวนี้เท่าเดิมหรือเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้นนะคะ กลายเป็น 510 กิโลเมตร 8 ตัวนี้ทำให้ 8 ตัวนี้เพิ่มขึ้นค่ะ 8 ในหลักหน่วยทำให้ 8 ในหลัก 10 เพิ่มขึ้นกลายเป็น 490 4 ในหลักหน่วยทำให้ 7 เท่าเดิมกลายเป็น 1,270 ค่ะ ถนนที่ยาวที่สุดคือถนนเพชรเกษมนะคะ เพราะมีระยะทางประมาณ 1,270 กิโลเมตร รองลงมาคือถนนพหลโยธินค่ะ พหลโยธิน มีระยะทางประมาณ 1,000 กิโลเมตร ถนนที่มีระยะทางใกล้เคียงกัน คือถนนมิตรภาพ และถนนสุขุมวิท ซึ่งถนนมิตรภาพ มีระยะทางประมาณ 510 กิโลเมตร ซึ่งยาวกว่าถนนสุขุมวิท ที่มีระยะทางประมาณ 490 กิโลเมตร โอเคค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับ เรื่องของค่าประมาณจำนวนเต็ม 10 อย่างไรก็ตามนะคะครูมุกก็ขอฝากพวกเราทุกคนไว้นะคะ ในส่วนของ การพิจารณานะคะ การพิจารณาค่าประมาณจำนวนเต็ม 10 นะคะ ตัวเลขที่เราจะพิจารณาคือตัวเลขในหลักหน่วยนะคะ ถ้าหลักหน่วยเป็นเลข 0 1 2 3 4 นะคะ จะทำให้เลขโดดในหลัก 10 นั้นเท่าเดิม ถ้าเลขโดดในหลักหน่วยเป็น 5 6 7 8 9 จะทำให้เลขโดดในหลัก 10 นะคะ เลขโดดใน หลัก 10 นั้นเพิ่มขึ้นนะคะ เพิ่มขึ้นอยู่ 1 เนาะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ แบบฝึกหัด 1.6 นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ขอให้เด็กๆทุกคนนะคะทำการบ้านทำแบบฝึกหัดด้วยความเข้าใจ ถ้าใครไม่เข้าใจสงสัยสามารถที่จะคอมเมนต์ถามครูมุกได้นะคะ